สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ ปลูกผักหน้าฝนเนาะ รากเน่าโคนเน่าค่ะ นี่ค่ะ ป้ามีไม้ตายก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะเนี่ยค่ะ1ถุงนี่ ใช้กับน้ำ20 ลิตรค่ะ ป้าก็เอาครึ่งถุงค่ะ ป้าจะลด พืชผักครึ่งถุงค่ะ แล้วก็อีกครึ่งถุงป้าจะไปรด ไม้มงคลหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนรากจะเน่าโคนจะเน่าแล้วก็ยอดเน่าค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ป้าใส่น้ำไปแล้วป้าก็ขยี้แล้วเนาะเนี่ยค่ะ ขยี้แล้ว เนี่ยค่ะ ป้าก็จะลด หอมลดผักชีพืชผักที่ป้าปลูกไว้นี่แหละค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็จะกรองก่อน ปลูกพืชปลูกผักหน้าฝนรากเน่าโคนเน่าค่ะ หนึ่งถุงแบบนี้ใช้กับน้ำ20 ลิตร ป้าใช้ครึ่งถุงค่ะ แล้วก็อีกครึ่งถุงจะไปรดไม้มงคลหน้าบ้านค่ะ ลองหาซื้อมาลดกันดูนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะเนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไปลดกันเลย นู่นค่ะ ผักชีก็มักจะเป็นเชื้อราค่ะเนี่ยค่ะ เงือก รสหอมเลยค่ะ หอมแล้วก็ผักชี ไปดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ หอมเนี่ยค่ะ ปลูกหอมหน้าฝน ถ้าเราปลูกไม่ถูกหน้าไม่ถูกฤดูก็ปลูกยากเหมือนกันค่ะ เขาปลูกที่แรกก็เหมือนจะโตเหมือนกันค่ะ แตกใบออกมางามขึ้นหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้ฝนตกหนักก็ทำให้รากเน่าค่ะ รากเน่าโคนเน่า รากเน่าโคนเน่าเนี่ยค่ะ เน่าแบบนี้ค่ะ เน่าแบบนี้ และทีนี้ก็เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามาเพื่อ ยับยั้งค่ะเชื้อราค่ะ ที่ต้นที่เหลืออยู่นี่เขาจะงามจะรอดหรือเปล่าก็มาคอยลุ้นกันค่ะ เขาจะงามจะรอดหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เชื้อราเป็นเชื้อราตัวดีเนาะเนี่ยค่ะ ไปค่ะ มีอะไรเราก็ลดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นผักเพลวค่ะ ผักเพลวผักสะระเนค่ะนะคะ ผักเพลวผักสะระเน ลดลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลย เนี่ยค่ะ มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ เป็นมะละกอแก้วกลางดงค่ะ ที่ป้าซื้อมาเอาลดลงไป ให้เขาฟื้นเนาะนะคะ นะคะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยง เชื้อรามันก็เกิดจากดินด้วยค่ะ จากดิน ดินที่เราผสมปลูก นะคะ ลดลงไปเลยค่ะ ไปค่ะไปด้านโน้นกันค่ะ รสหอมนั่นแหละ อย่าเวียนหัวกับป้านะคะ <laughs> ตัดต่อไม่เป็นก็ต้องใช้วิธีนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ของที่ป้าทำคลิปไว้เขาเหมือนจะโตนะคะเขาเหมือนจะงาม เนี่ยค่ะก็สู้เชื้อราไม่ได้เนาะเป็นเชื้อราค่ะ เนี่ยค่ะ ลดลงไป นี่แหละค่ะ คลิปนี้ป้าก็พา ใช้เชื้อราตัวดีเนาะ มาลดพืชผักของเราที่เป็นรากเน่าโคนเน่า เชื้อราไตรโคเดอร์มา ลองดูนะคะ หาซื้อมารดดู รดมาราดมาฉีดพ่นดูนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักหน้าฝนจะเกิดปัญหาแบบนี้แหละค่ะ รากเน่าโคนเน่า รากไม่เดิน ยอดเน่าค่ะ ค่ะ ถ้า เห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์กับ เพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ